ส่วนช่วงพลเมืองไทยสัปดาห์นี้นะครับพาไปรู้จักกับวิชาชีพช่างทองหลวงแม้ว่าจะเป็นหนึ่งในวิชาชีพที่ถือว่าขาดแคลนบุคลากรหากแต่วันนี้ยังมีผู้สานต่อนักศึกษากาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงจัดแสดงผลงานศิลปะนิพนธ์ผ่านแฟชั่นโชว์เพื่อสืบสานผลงานและอนุรักษ์ศิลปะอันทรงคุณค่านี้ไว้ติดตามกับคุณยานีไหว้ครูในช่วงพลเมืองไทยครับ
งานที่ที่เราคิดกินนารีก็คือเพราะว่ามันเป็นงานที่สาขาเรายังแบบว่าไม่ไม่ค่อยได้ทำกันแล้วก็อยากเห็นอะไรที่มันค่อนข้างแปลกใหม่ก็เลยคิดคิดถึงสัตว์ใน หิมพานต์ค่ะก็เลยนึกถึงกินนารี
ศิลปนิพนธ์ชุดกินรี ผู้ออกแบบได้รับแรงบันดาลใจจากสัตว์หิมพานต์ในนิยาย ออกมาเป็นเครื่องแต่งกายสีขาวที่ดูเรียบหรู พร้อมกับการถ่ายทอดจิตวิญญาณของความเป็นชาติไทย ได้อย่างสวยงามและลงตัว ด้วยเทคนิคงานช่างทองหลวง
คือช่างทองหลวงเป็นเป็นงานที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอะค่ะแล้วก็เป็นงานสืบสานวัฒนธรรมของไทยด้วยค่ะที่เกิดที่แบบว่าหลงเหลืออยู่น้อยแล้วค่ะ แล้วใจก็ชอบชอบชอบงานโบราณมากเลยค่ะ
เทคนิคก็คืออย่างอย่างแรกเลยเป็นเทคนิคช่างทองหลวงครับก็คืองานสลักดุลครับที่เห็นนี้ก็คือเป็นงานสลักดุลทั้งหมดเลยครับเพราะความประทับใจที่นี่นะครับเราได้ เทคนิคอะไรเยอะมากมายทั้งเพื่อนฝูงทั้งอาจารย์ทั้งมิตรสหายอะครับเราเราได้ความรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับช่างทองเยอะมากครับแล้วก็ ชิ้นงานชิ้นนี้เป็นชิ้นงานทีสิทธ์ก็คือชิ้นงานจบอะครับคือ เราก็อยากคิดอะไรให้มันแปลกใหม่ ดูคืออยากให้มันอยากให้งานดูร่วมสมัยแล้วแล้วเราแบบว่าชอบความเป็นไทยครับ
แฟชั่นโชว์ชุดเครื่องประดับกว่า สี่สิบ ชุด เป็นผลงานศิลปนิพนธ์ของนักศึกษาระดับปริญญาตรี กาญจนาภิเษกวิทยาลัย ที่จบการศึกษา ภายใต้งานสร้างสรรค์ศิลปกรรม สวยเลิศล้ำงานช่างทอง เป็นการแสดงศักยภาพทางวิชาชีพ ในสาขาช่างทองหลวง ที่นักศึกษาต่างสร้างสรรค์ผลงานด้วยความภาคภูมิใจ ในศิลปะวัฒนธรรมไทย
เป็นปีกแมงครับที่ตายไปแล้วแล้วก็เก็บปีกแมงครับมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปครับ
ทำไมบัณฑิตถึงมาเลือกเรียนสาขานี้อะคะ
อ๋อก็คือ ตั้งแต่ผมเรียนมามสองก็คือว่าผมเรียนด้านช่างมาโดยตลอดจนถึงมปลายแล้วก็มาจนถึงปตรีก็คือผมคิดว่ารูปแบบของงานช่างผม เก่งแล้วหรือว่าผมชำนาญบางเรื่องแล้วผมก็เลยคิดว่าผมจะใช้ในการความคิดของผมบ้างก็เลยผมจึงเลือกเลือกมาเรียนด้านออกแบบเครื่องประดับครับผม
สำหรับงานชิ้นนี้นะคะ ได้รับแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจจากผ้าไหมสุรินทร์นะคะ โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนทางภาคอีสานนะคะ ก็เลยจะคุ้นเคยกับทางผ้าไหม เราจะเห็นผ้าไหมในการนุ่งห่มนะคะ เราก็เลยอยากลองดัดในเราเรียนเครื่องประดับช่างทองหลวงเราก็อยากจะเอานำผ้าไหมนะคะ มา ประยุกต์เข้าด้วยกับเครื่องประดับค่ะ จะได้มี เอกลักษณ์ที่แตกต่างไปจากการนุ่งห่มธรรมดาค่ะสำหรับงานช่างทองหลวงนะคะ ที่มาเรียนก็คือเป็นงานที่เป็นงานโบราณ แล้วก็ค่อนข้างจะ มีคนรู้จักน้อยอะค่ะ ก็เลยอยากมาเรียนตัวนี้เพื่อเป็นการแบบเราอาจจะอาชีพอื่นสาขาอื่นมีคนเรียนเยอะแล้วสำหรับสาขานี้มีคนเรียนน้อย แล้วก็จะเป็นสามารถเป็นจุดเด่นในการหางานที่แปลกแหวกแนวจากในยุคปัจจุบันนะคะ
นอกจากเครื่องประดับแล้วยังมีผลงานช่างทองหลวงประยุกต์อย่างพระวิษณุกรรมที่งดงามด้วยรูปทรงและลวดลาย วิธีการจัดสร้างที่ละเอียดและทรงคุณค่าจากงานช่างสุโขทัย งานจำลองพระทรงเครื่องฤดูหนาวที่ใช้เทคนิคการเดินลวดและการลงยาสี การจำลองสังสำริด และพันรองรูปแบบช่างทองหลวง และซุ้มพระเรือนแก้วที่มีรายละเอียดที่งดงามอันเป็นการอนุรักษ์สืบสานงานศิลปะไทยอีกด้วย ส่วนเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณที่จำลองในรูปแบบงานช่างทองหลวง ซึ่งหาชมได้ยากในปัจจุบัน กลุ่มนักศึกษาได้สร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ขึ้น ด้วยเล็งเห็นถึงความสำคัญในการอนุรักษ์รูปแบบเรือพระที่นั่ง
ครับเรือจริงคือจะสร้างขึ้นเพื่อฉลองครองราชย์ห้าสิบปีของพระเจ้าอยู่หัว เราจึงอยากสร้างจำลองเพื่อให้เห็นลวดลายและก็รูปแบบของเรือ นารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าขึ้นนะครับ ส่วนความยากง่ายนี่ จะยากเป็นบางส่วนครับ เช่นการหล่อและก็การประกอบให้เข้ากับตัวเรือครับ จะมีความยากตรงนั้นมากกว่า
เรือจริงเขาเขาจะใช้การแกะไม้ แกะไม้ให้เป็นลายครับ แต่ของผมก็คือใช้โลหะเข้ามาแทนในการใช้แบบ
ประกอบ
ดุนสลักดุนแล้วก็มาบุหุ้มครับ การเรียนของช่างทองหลวงก็คือเหมือนการสืบสานวัฒนธรรมไทยไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเราอยากรู้ว่า ขั้นตอนและกระบวนการทำ แต่ละขั้นตอนมันเป็นยังไงครับ เราจึงเลือกมาเรียนที่ช่างทองหลวงครับ
ในฐานะทายาทของช่างทองนำมาซึ่งความผูกพันเมื่อมีโอกาสได้เข้ามาเป็นนักศึกษาและออกไปประกอบอาชีพเป็นช่างทองหลวงสำนักพระราชวัง อดีตนักศึกษาทั้งสองคนนี้จึงเดินทางมาเพื่อร่วมชมผลงานศิลปนิพนธ์ของรุ่นน้อง เพื่อให้กำลังใจและให้คำปรึกษา พร้อมย้ำกับน้องๆถึงคุณสมบัติที่ดีของช่างทองหลวง นั่นคือความขยัน ซื่อสัตย์และอดทน ซึ่งต้องต่อสู้กับเทคโนโลยีที่กำลังเข้ามาแทนที่ความปราณีตในแบบงานช่างทองโบราณ
ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆก้าวเข้ามาทำให้มีเครื่องหล่อเครื่องอำนวยความสะดวก มากมายในการ ทำเครื่องประดับคราวนี้ ฝีมือฝีมือช่างช่างทองก็จะหายไปเพราะว่าไปใช้เครื่องหล่อแทนใช้เครื่องนู่นเครื่องนี่ถักอะไรแทนทำให้ฝีมือหายไปคราวนี้การที่เรา อนุรักษ์ฝีมือช่างทองไทยไว้เนี่ยซึ่งเป็นผลดีกับตลาดเครื่องประดับของของโลกครับ
จากการผลิตช่างทองหลวงและช่างทองโบราณ ทั้งที่กาญจนาภิเษกวิทยาลัยในพระบรมมหาราชวัง และที่ศาลายาแห่งนี้ เพื่อให้บุคลากรเหล่านี้เป็นกำลังสำคัญในการอนุรักษ์ซ่อมแซม สร้างสรรค์ และสืบสานงานศิลปะวัฒนธรรมของไทย
หลังจบจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบห้า นายชัยวุฒิแซ่ว้าง ซึ่งได้รับทุนมาศึกษาต่อที่นี่ ตั้งใจไว้ว่า เมื่อจบการศึกษาจะกลับไปเป็นครู สอนวิชางานช่างทองหลวงที่โรงเรียนเดิม เพื่อตอบแทนที่ได้รับโอกาสทางการศึกษา และเป็นการสืบสานงานช่างทอง ที่จะผสมผสานกับวัฒนธรรมท้องถิ่นไปในคราวเดียวกันด้วย
รากฐานผมเป็นชาวเขาครับก็งานช่างทองหลวงนี่ก็ถ้าที่ได้เรียนมาก็ไปไปประยุกต์งานชาวเขาครับให้มันมีความสวยงามมากมากขึ้นนะครับในในในงานช่างทองหลวงครับ ผมก็อยากจะสืบสานวัฒนธรรม ในงานช่างทองหลวงครับให้กับรุ่นรุ่นรุ่นหลานสืบไปครับ
ขณะนี้ประเทศไทยยังขาดแคลนบุคลากรสาขาช่างทองหลวงอีกมาก กาญจนาภิเษกวิทยาลัย เป็นสถานศึกษาเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย ที่เปิดการเรียนการสอนด้านนี้ ซึ่งยังไม่เพียงพอต่อตลาดแรงงาน ขณะที่ผู้สนใจเรียนก็มีจำนวนน้อย สาเหตุหนึ่งเพราะไม่เป็นที่รู้จักมากนัก
ก็ในสถานศึกษาของเราเนี่ยก็เราผลิตบุคลากร ให้กับสถานประกอบการแต่ถามว่าพอไหมตอนนี้ก็ยังไม่เพียงพอเพราะว่าในเรื่องของ สินค้าเครื่องประดับอัญมณีก็จะเป็นตลาดที่ใหญ่ นะคะส่งออกเป็นอันดับต้นๆของประเทศนะคะเพราะฉะนั้นบุคลากรที่เราผลิตไปก็ยังถือว่าเป็นส่วนน้อยเมื่อเทียบกับความต้องการของตลาดแรงงาน
กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตามโครงการพระราชดำริในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ด้วยทรงห่วงใยเรื่องการสืบสานงานช่างฝีมือ ช่างทองหลวง รวมทั้งการผลิตบุคลากร ช่างเครื่องประดับอัญมณี เมื่อนักศึกษาสำเร็จการศึกษาชั้นปีสุดท้าย จะต้องทำชิ้นงานขึ้นมาจากความคิดสร้างสรรค์ และที่สำคัญต้องคงเอกลักษณ์ของงานช่างทองหลวงเพื่อนำไปแสดงให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบ ขณะเดียวกันสถานศึกษาจะมีการพัฒนาบุคลากรตามมาตรฐานสากลควบคู่กันไป เพื่อผลิตพลเมืองไทยคุณภาพ กลุ่มช่างทองหลวงที่จะสืบสานศิลปวัฒนธรรม สาขาช่างทองหลวงต่อไป